สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแกะพัสดุกันนะคะ มีมาทั้งหมด ห้า อย่างนะคะ ก็มาเริ่มดูกันเลยค่ะ อย่างแรกเราแกะออกไปแล้วนะคะ นั่นก็คือกระปุกออมสินนี่ค่ะ เรามาตกแต่งเองนะคะ แล้วก็ต่อมาเป็นตุ๊กตาล้มลุกนี่ค่ะ อันนี้คืออย่างที่สองนะคะ ตุ๊กตาล้มลุก อย่างที่สามนะคะ เราได้แกะกล่องเช็คของแล้วนะคะ เป็นกระดาษโน้ตค่ะ กล่องที่สี่นะคะ เป็นกระดาษเช็ดชู่ลายคิตตี้นะคะ แบบพกพาค่ะ ห้าสิบแผ่นค่ะ ต่อมาเป็นกล่องสุดท้ายนะคะ กล่องที่ห้า เป็นกล่องใหญ่ค่ะ เป็นกล่องสุ่มนะคะ ขออนุญาตแกะก่อนนะคะ แกะยากมากเลยค่ะ เขาพันมาอย่างดีเลย ห่อมาอย่างดีเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะรีวิวกล่องสุ่มอีกทีนึงนะคะ วันนี้ก็มารีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ